สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้านจะพามาแกะทับทิมแบบง่ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ทำการกรีด เพื่อที่จะเปิดจุกทับทิมนะคะ นี่ค่ะ กรีดทุกด้านเลยด้านบน แล้วก็ ดึงมันออกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ ฝานตามรอยค่ะ กรีดให้มันเป็นรอยเพื่อที่เราจะได้ฉีก เนี่ยค่ะ มันจะมีเป็นเส้นขาวๆบอกค่ะว่าเม็ดมันจะอยู่ตรงช่วงไหน แล้วก็กรีดเลย แล้วเราก็จะได้บิออกมา เนี่ยค่ะ จะบิตามรอยที่เรากรีดไว้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ พอดีมันหนาวแล้วเนาะ พี่ก็เลยเก็บ ทับทิมที่ต้นนะคะ ตามที่เคยทำคลิปให้ดูไปแล้วเนาะ ครั้งที่แล้วมันดกมากๆเลย พอมันหนาวแล้วลูกมันก็เริ่มช้ำอะค่ะ ก็เลยต้องเก็บมาทั้งหมดเลย ก็แจกจ่ายข้างบ้าน แล้วก็ที่เหลือก็เก็บไว้กินเอง แล้วก็ป้าข้างบน พอเก็บไว้ อันนี้เก็บมาได้หลายวันแล้วค่ะ เพราะพี่ก็เอาใส่ถุงไว้เนาะ แล้วคราวนี้ตรงเปลือกมันเริ่มช้ำๆ พี่ก็เลยแกะ แล้วก็ใส่กล่องไว้อะค่ะ ใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เนี่ยค่ะ แกะง่ายมากเลย พอทำแบบนี้ไปแล้ว อันนี้มันเป็น ทับทิมที่ปลูกในบ้านเนาะ ไม่มีสารเคมี มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลูกมันก็จะเล็กๆ พิกลพิการ แต่รสชาติอร่อยค่ะ เม็ดมัน เล็กๆแต่รสมันจัดมากเลยนะไอ้เม็ดที่สีแดงๆสวยๆอะค่ะมันออกเปรี้ยวแต่มันจะมีเม็ดบางเม็ดที่มันจะออกสีขาวๆกับหวาน ก็แปลกดีพี่เข้าใจว่าไอ้สีแดงๆสดๆมันน่าจะหวาน ก็แกะไปชิมไปแกะไปชิมไปอะค่ะ ก็มี20กว่าลูก <laughs> ไม่รู้จะแกะแล้วเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนเย็นจะทำ ยำทับทิมกุ้งสด อันนี้เป็นทับทิมที่เก็บจากต้นที่บ้าน นี่ค่ะ อันนี้ทับทิมที่แกะเสร็จแล้ว ได้กินง่ายๆ นี่คือทับทิมเยอะเลยค่ะ ประมาณ 20 กว่าลูก แกะแล้วเหลือเท่านี้ 1 กล่อง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แกะทับทิม งั้นสำหรับคลิปนี้ พี่ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ